เรียกความ ปวดร้าวหรือความเจ็บปวดนะครับ อย่างกรณีที่เป็นรูปตาที่มันแบบอยู่ติดติดกันนะครับซ้อนๆกันอยู่ก็ แสดงออกถึง ด้วยความที่มันเป็นไวรัสที่มันสามารถติดต่อกันได้เนี่ยนะครับ แม้กระทั่ง สารคัดหลั่งนะครับไม่ว่าน้ำน้ำตาหรืออะไรต่างๆมันก็สามารถติดต่อกันได้อันนี้ครูก็จะเอา แรงบันดาลใจหรือ inspiration ตรงนี้มาใช้ในการออกแบบ ด้วยเช่นกันนะครับ นี่เป็นดวงตาของปีศาจ อ่า อันนี้สีไอ้น้ำหนักที่ครูใช้มันอาจจะอ่อนนะเพราะว่า <coughs> ครูใช้ดินสอที่ มีความเข้มแค่เบอร์ สี่ เอช นะครับมันก็เลยอาจจะทำให้แบบตัวตัวชิ้นงานเนี่ยมัน มันค่อนข้างอ่อนหน่อย แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรครูจะ ครูจะคัดน้ำหนักนะครับเข้าไปด้วยการใช้ดินสอที่ ที่มีความเข้มมากกว่านี้นะครับคัดลงไปอีกทีนึง เทคนิคนี้นักเรียนสามารถใช้ได้ทั้งดินสอนะครับ ดินสอปากกา นะครับ ดินสอปากกา ปากกาลูกลื่น ปากกาหมึกเจล หรือปากกาหมึกซึม นะครับ ได้หมดนะครับ แต่ขอแค่เป็นแค่น้ำหนัก น้ำหนักแบบขาวเทาดำแค่นี้พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องใช้แบบสีนะครับ เส้นที่นักเรียนนำมาใช้ก็เป็นเส้นแบบเส้นขดเส้นเฉียง นะครับ อะไรต่างๆพวกนี้นักเรียนสามารถนำมาใช้ในการปฏิบัติงานได้หมด ให้มันเกิดความ รู้สึก นะครับ รู้สึกถึงปัญหา นะของของตัวโรคระบาดที่กำลังระบาดอยู่ตอนตอนนี้นะครับ มันส่งผลต่อระบบอะไรบ้างนะครับ ส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจ ระบบการศึกษา ระบบความมั่นคงของประเทศอะไรเงี้ย นักเรียนก็สามารถใส่เรื่องราวเนื้อหาได้อย่างเต็มที่ นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นลักษณะของเส้นเลือด อ่านี่ก็จะเป็นลักษณะของงานที่ <coughs> ที่ครูเขียนเพื่อเป็นแนวทางนะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับนักเรียน แต่ครูเชื่อว่านักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่าง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าครูอยู่แล้วล่ะนะครับ เพราะนั้น นะในตลอดระยะเวลาสามสัปดาห์เนี่ยให้นักเรียนสร้างสรรค์ออกมาอย่างแบบสุดความสามารถ เราจะมีการตรวจความคืบหน้านะครับ เป็นระยะระยะ นะ มีพลังมีความสามารถเท่าไหร่ใส่ให้สุดความสามารถนะครับสำหรับงานชิ้นนี้ นะ คะแนนนะครับคะแนนที่ให้ก็คือยี่สิบคะแนนนะครับไม่มีหารนะครับ ในช่วงของสัปดาห์ที่สิบแปดเนี่ย เดี๋ยว ครูจะให้นักเรียนนำเสนอผลงานนะครับการนำเสนอผลงานก็มีผล กับตัวคะแนนด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ ฝึกซ้อม ในการนำเสนอชิ้นงานให้ดี อันนี้ก็คือลักษณะของ ภาพตัวอย่างผลงานนะครับในการสร้างสรรค์ โจทย์ที่กำหนดให้ก็คือเกี่ยวกับภาวะโรคระบาด covid สิบเก้า นะครับตอนนี้มันเป็นผลกระทบที่ มันส่งผล กับ มนุษย์ทั่วทั้งโลกนะครับทั่วทั้งโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยเรา อย่างเดียวนะมันก็จะมีการพัฒนาการกลายพันธุ์ อะไรต่างๆเข้าไปอย่างมากมายเราได้รับวัคซีน กันครบสองโดสบางคนอาจจะสามแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็ยังสามารถ ติดต่อ นะครับของโรคตัวนี้ได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ครูกำหนดโจทย์ก็คือให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความ อันตรายของมันนะครับ แต่ในความอันตรายนี้เราก็ยังมีความหวังว่าวันหนึ่งเราจะมี วัคซีนหรือการแก้ไขปัญหาของ ของตัวโรคตัวนี้นะครับได้ได้ดีขึ้น แล้วมันก็อาจจะ มันอาจจะไม่หายไปจากโลกเราทั้งหมดนะครับแต่ว่า มันอาจจะเบาบางลงกลายเป็นเหมือนลักษณะของโรคไข้หวัดใหญ่ หรือโรคไข้หวัดที่เรา เผชิญกันอยู่คือเวลาที่ร่างกายเราภูมิต้านทาน เราต่ำหรืออะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะสามารถเจ็บป่วยเป็น โรคพวกนี้ได้แล้วก็สามารถหายได้ด้วยตัวเราเองอะไรเงี้ยนะครับต่อไปในอนาคตอาจจะมีการ พัฒนาวัคซีนหรือตัวยาอะไรต่างๆที่ดีขึ้นนะครับแต่ครูเชื่อว่าทุกวันนี้มันก็มันก็ดีขึ้นอยู่แล้วเนาะ นักเรียนหลายๆคนที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ก็ รักษาตัวเองได้หายขาดแล้วนะครับ เนี่ยเป็นต้นอ่ะนี่คือแนวทางในการปฏิบัติงานแล้วเดี๋ยวครูจะส่ง เป็นคลิปในการปฏิบัติงานตรงนี้ให้กับนักเรียนได้ดู เป็นแนวทางอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ซักถามครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ อ่ะมีใครจะถามอะไรบ้างมา
ต้องวาดแค่ในรูปปอดเหรอครับ
อะไรนะลูก
ต้องวาดภายในกรอบที่ครูวาดในปอดเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่เราสามารถทำให้มันเกินออกมารูปนอกปอดก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวครูจะกำหนดเป็นรูปรูปปอดเนี่ยเดี๋ยวครูจะเป็นคนร่างแล้วเดี๋ยวครูจะส่งไปให้นักเรียนแล้วก็นักเรียนก็สามารถสร้างสรรค์ ลงไปในนั้นได้มันสามารถเกินออกมาได้นะครับแต่ว่ายังให้มันคงความเป็นรูปของรูปทรงของปอดอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ อืม ขนาดงานเออขนาดงานก็ เอาเอาที่ขนาดที่กระดาษนักเรียนมีอยู่ก่อนก็แล้วกันนะครับบางคนอาจจะมีขนาด เอ สี่ เอ สาม เอ สอง นี้ก็ก็แล้วแต่นักเรียนแต่ว่าการจัดหน้ากระดาษก็จัดให้มันแบบพอดีและเหมาะสมก็แล้วกันนะครับ เทคนิคในการสร้างสรรค์ก็ใช้ได้ทั้ง ปากกาลูกลื่น ปากกาหมึกซึมดินสอ นะครับได้หมดนะครับแต่ว่าขอเป็นแค่น้ำหนักขาวเทาดำแบบนี้เหมือนที่ครูได้สาธิตการปฏิบัติงานให้กับนักเรียนได้ดูเป็นแนวทาง เอาแบบนี้พอนะครับไม่จำเป็นต้อง อ ลงสีนะครับไม่จำเป็นต้องลงสีนะครับ ให้ระยะเวลาในการปฏิบัติงานสามสัปดาห์ด้วยกันนะครับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สิบห้านะสิบห้า สิบหกสัปดาห์หน้าจะตรวจความคืบหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์สิบเจ็ดก็จะตรวจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สัปดาห์สิบแปดก็จะเป็นการตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ รายวิชาวาดเขียนเพื่องานออกแบบ ของเรานะครับ อ่ะประมาณนี้นะลูกคำถามต่อไปเชิญครับ เชิญครับลูก มีไหม อ่า อ่ะถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวครูจะส่งคลิปแล้วก็ตัวอย่างผลงานไปให้นะครับแล้วก็ลักษณะของรูปทรงของปอด ครูจะกำหนดเหมือนเป็นกำหนดแพทเทิร์นไปให้นักเรียนนะครับแล้วก็นักเรียนก็ไปสร้างสรรค์ รูปแบบ กันได้อย่างอิสระแล้วก็เต็มที่สุดความสามารถนะครับ อ่ะถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วหัวหน้าห้องเชิญบอกสวัสดีแล้วก็แยกย้ายไปสเก็ตงานครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนักเรียน